สาวรุ่งก็ใส่เห็ดลงไป เห็ดเฟือง สบายดีมาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่ง มื้อนี้สาวรุ่งสิมาเฮ็ดต้มยำปลากระป๋องพี่น้อง ต้มยำปลากระป๋อง เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อยสาวรุ่งไว้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ต้มยำปลากระป๋องมีหยังแหน่ ปลากระป๋องสาวรุ่งก็ใส่ถ้วยไว้เรียบร้อย ใส่ป่องเดียว มีพริก สาวรุ่งใส่พริกสดบ่ได้ใส่พริกแห้งพริกสด หอมแดง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็มีต้นหอม มะเขือเทศหรือว่าบักเลนเนาะ หอมเปรย์หรือว่าผักชีใบยาว มีหยังมีน้ำมะขาม น้ำมะขามเพิ่มความส้มความเปรี้ยวหน่อยนึง เห็ด มีเห็ด เห็ดเฟืองพี่น้อง เห็ดเฟือง แล้วก็มีเห็ดอันขาวๆนี่ โอ้ยสาวรุ่งก็ลืมชื่อเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ ลืม <laughs> ลืมชื่อ อันนี้เห็ดเฟือง มันดอกน้อยก็เลยบ่ได้ผ่ากลางเนาะ เครื่องปรุงส่วนผสมก็อันอื่นก็มีเกลือ มีน้ำปลา ผงนัวหรือว่าผงชูรสเนาะ ใส่น้ำมะขามถ้าบ่เปรี้ยวก็สามารถบีบบักนาวใส่เพิ่มเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเดี๋ยวสาวรุ่งสิเฮ็ด ลุงก็ข้างหม้อไว้เรียบร้อยพี่น้อง ข้างหม้อเอาจะหัวสิงไคร้ หอมแดง หอมแดงนี่ใส่หลายน้ำนัวน้ำหวาน น้ำมันนัวมันหวาน ใส่หอมแดงหลายๆ ข่าอ่อน ใบมะกรูดหรือว่าใบขี้หูด แล้วมะเขือเทศหรือมะเร็นจะเอาลงเลย น้ำมะขามเปียกนี่ก็สิใส่เลยพี่น้อง ใส่ผงนัวหรือว่าผงชูรส ลุงสิใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง สาวรุ่งก็ใส่เห็ดลงไป เห็ดเฟือง ดอกน้อยบ่ได้ปาดบ่ได้ผ่า เห็ดอิหยังขาวๆลืมชื่อละ สาวรุ่งก็ลืมชื่อละ หม้อเริ่มฟดเริ่มเดือด เดี๋ยวสิเอาปลากระป๋องลง ปลากระป๋องลงเลยเดี๋ยวก็สุก เอาปลากระป๋องลง ต้มยำปลากระป๋องแซ่บๆ หม้อฟด สีสันเป็นตาแซ่บ ต้มยำปลากระป๋องแซ่บแซ่บ ตาแซ่บบ่พี่น้อง สาวรุ่งสิเอาพริกลง เอาพริกลง เดี๋ยวสิซีมเบิ่งก่อน อยากจาง จางแล้วสาวรุ่งสิเลยเติมเกลือ เติมเกลือหน่อยนึง สีสันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง สาวรุ่งบ่ได้เน้นปลากระป๋องพี่น้อง เน้นเห็ด มักเห็ด ถ้าเห็ดสุกจักหน่อยแล้วสิเอาผักลง ความเปรี้ยวความส้มพอดี ส้มพอดีบ่ส้มหลาย เห็ดเริ่มสุกแล้วบ่พี่น้อง สาวรุ่งก็บ่ได้ผ่ากลางเห็ด เพราะว่ามันดอกน้อยอยู่ สาวรุ่งว่ามันดอกบ่ใหญ่ก็เลยบ่ได้ผ่ากลาง ก็ได้แกงเป็นดอกไปเลย เติมเกลือแล้วซีมเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย ต้มยำปลากระป๋อง ข้าวเจ้าร้อนร้อนหรือว่าข้าวสวยร้อนร้อนเนาะ เห็ดเริ่มสุกเดี๋ยวสิเอาต้นหอมที่ซอยไว้ลงไปเลย ต้มยำปลากระป๋องก็เรียบร้อย เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ถ่ายใกล้ๆให้เบิ่ง อายควันแหน่ ก็สิมืดแหน่บ่แจ้งแหน่เด้อพี่น้อง ถ่ายกลางคืน ลงเฮ็ดกลางคืนก็สิมืดแหน่ เดี๋ยวก็สิมอดไฟเลยเนาะ สุกแล้ว เดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยมาเบิ่งกันเลย แล้วแล้วลุงก็สิตักใส่ถ้วยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน ต้มยำปลากระป๋อง แล้วแล้วต้มยำปลากระป๋องสาวรุ่งพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ สีสันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง กินข้าวเจ้าร้อนๆเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมบ่าวน้อยสาวรุ่งมาเป็นกำลังใจให้เบิดซุผู้ซุคน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบใจ ขอบคุณค่ะ